ที่ขับรถผ่านทีไรนะเห็นคนเข้าไปกินกันตลอดคือเป็นร้านอาหารที่มีเมนูให้เลือกสั่งเยอะแล้วบรรยากาศที่ร้านคืออย่างดี ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืนคือ feel ดีมาก แล้วเขาจัดธีมร้านตามเทศกาลต่างๆด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพร้อมบอกราคาอาหารแต่ละเมนูที่เราสั่งให้ฟัง ใครกำลังหาร้านอาหารแนวๆนี้ไว้มากินกับเพื่อนกับแฟนกับครอบครัวหรือจัดเลี้ยงเอาทุกคนนี่แนะนำกดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลย และนี่คือร้านจุ่มยักษ์บางใหญ่ค่ะทุกคน ร้านเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 11โมงยัน5ทุ่ม feel เข้ามาในร้านเนี่ยก็จะเป็น feel แบบบรรยากาศนั่งริมน้ำเลยทุกคนคือนั่งในซุ้มก็ feel ดีหรือจะมานั่งกับบรรยากาศโปร่งๆโล่งๆแบบนี้ก็ได้ คือโซนที่นั่งมีให้เลือกเยอะเลยคือบรรยากาศที่ร้านเขาดีทุกมุมมาแล้วแถมช่วงเนี้ยเขาจัดธีมคริสต์มาสธีมปีใหม่ด้วย
คือบรรยากาศ
คือมาแล้วแบบได้บรรยากาศสุดๆเลยอะแถมเขามีห้องแบบจัดเลี้ยงส่วนตัวแบบนี้ริมน้ำด้วยนะนี่ค่ะทุกคนและนี่คืออาหารทั้งหมดที่เรากับแฟนสั่งมาโอ้โหแล้วทุกคนดูเซตจิ้มจุ่มเซตนี้799เองอะถาดยังใหญ่ได้ทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งอาหารทะเลครบจบในเซตเดียวและเขาไม่ได้มีแค่หม้อจิ้มจุ่มมาทุกคนคือมีหลายเตาให้เลือกนี่เตาหมูกระทะแบบนี้ก็มีย่างกันหอมๆหรือว่าจะเป็นกระทะย่างเนยแบบนี้ก็มีจัดไปใครอยากกินเป็น feel แบบสุกี้ชาบูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คือใครสายไหนทางไหนก็คือมาเลือกกันได้เลยจ้าน้ำนำกันไปเลยมาต่อกันที่กุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนขีดละ165อันนี้คือไซส์ใหญ่กำลังดีนะแล้วมันแบบโอ้โห
ไปจ้าราดซีฟู้ดลงไปตัวนี้660นะจ๊ะ
แล้วเนื้อกุ้งเขานี่แน่นเด้งแล้วเราก็สั่งยำมาค่ะทุกคนเป็นยำกุ้งลงกาเดือดและยำจานนี้นะบอกเลยอาหารทะเลจัดเต็มทุกคนดูบรรดาไข่ทั้งหลายนะจ๊ะเขาจัดเต็มมาให้หมดทั้งไข่แมงดาไข่ปลาริวกิวแล้วก็ไข่ปูนี่ถาดนี้ 1,097 บาทก็คือถาดเดียวรู้เรื่องได้มาจุกๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นปูไข่สดปูม้าสดหรือจะเป็นแซลมอนหมึกไข่หมึกตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นยำข้าวโพดใส่กุ้งสดหมึกหมูยอแต่ว่าถาดเนี้ยคือแบบคุ้มๆเลยอ่ะนี่แล้วกินทุกไข่รวมกันแบบนี้นะฟินมากส่วนนี้เป็นทับทิมนึ่งมะนาวค่ะทุกคน369รสชาตินี้ออกเปรี้ยวแซ่บกำลังดีส่วนนี้จะเป็น4หอยค่ะทุกคน299ได้มาทั้งหอยแครงหอยหวานหอยแมงภู่หอยโข่งและแบบจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะกินเพลินมากส่วนนี้จะเป็นลาบเป็ดพริกขั่วค่ะทุกคน135ใครชอบเมนูแนวนี้จัดได้แล้วเราก็สั่งทอดมันกุ้งมาค่ะทุกคนนี้เลยจิ้มกินกับน้ำจิ้มบ๊วยไปเนื้อทอดมันเขาแน่นๆเลยนะแล้วเขาก็มีพวกเมนูเครื่องดื่มให้ได้สั่งกันด้วยนะจ๊ะจัดไปส่วนนี้ขนมหวานเป็นแอมปังบานอฟฟี่ค่ะทุกคน265คือเขาทำมาน่ากินเลยนะแล้วอร่อยด้วยส่วนนี้เป็นสายไหมชาไทยค่ะทุกคน235คือน้องจะเป็นบิงซูชาไทยนะทุกคนนี่มีน้องหมีแบบนี้มาด้วยคือเรียกได้ว่าร้านนี้ครบจบทั้งของข้าวของหวานเครื่องดื่มแถมบรรยากาศร้านก็ดีด้วยใครสนใจร้านนี้ก็มาลองกันได้นะจ๊ะกับร้านจุ่มยักษ์บางใหญ่